วันนี้ได้นมที่เหลือๆใกล้จะหมดอายุนะฮะ ถ้าขืนทิ้งไว้นานก็คงจะเป็นนมที่บูดเน่าไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้เนาะ ก็เลยเอามาใส่ช่อง freeze นะฮะ freeze เสร็จก็ถ้าจะใช้ก็เอามาอุ่นละลายน้ำนะฮะ วันนี้เอามาอุ่นหมั่นคนด้วยนะ ไม่งั้นเขาจะติดกระทะ อันนี้ไม่จริงนะฮะ ถ้าไม่หมั่นคนเนาะ อุ่นไปจนกระทั่งเป็นของเหลวเหมือนเดิม แล้วก็มีกลิ่นหอมๆ มีควันกรุ่นๆนะฮะ กลิ่นหอมกรุ่นๆนมเบาๆเนาะ จากนั้นเราก็นี่แบบนี้เลย เราก็จะทิ้งไว้สักพักเนาะ เราก็มีโยเกิร์ตนะฮะ มูลค่า 10 บาท เป็นโยเกิร์ตลดราคาที่ใกล้จะหมดอายุแล้วเหมือนกัน วันนี้เราจะมาต่ออายุน้องเนาะ สะเดาะเคราะห์ต่ออายุกันนะฮะ โดยการเพิ่มอายุทำโยเกิร์ตใหม่นะ มีหัวเชื้อเก่าเนาะ เพิ่มแลคโตบาซิลัสเข้าไปนะฮะ เป็นโยเกิร์ตชนิดคงตัว จากนั้นเราก็บี้ๆน้องนิดนึง เพราะน้องจะเป็นคงตัวเนาะ ไม่เหมือนโยเกิร์ตธรรมดานะฮะ ทิ้งไว้1คืนที่อุณหภูมิปกติ แล้วก็เงียบๆมืดๆเนาะ น้องเป็นคนขี้อายนะฮะ ถ้าแบบไม่ปิดไว้น้องก็จะไม่ค่อยทำงานดีเนาะ ตื่นเช้ามาก็เป็นแบบนี้เลยฮะ เนื้อ วุ้นๆเลยนะเพื่อนๆ เป็นแล้วอันนี้นะ ฮะ จากนั้นเรามาใส่ผ้าขาวกรอง ผ้าขาวบางกรองเอาน้ำแยก curd กับเวย์ออกจากกันนะ curd ก็คือหัวนมที่เป็นแบบ เหมือนชีสอะ ครีมชีสนะฮะ แล้วก็เวย์ก็จะเป็นน้ำใสๆ จากนั้นเราคลุมผ้าแล้วก็ปิดฝาไว้ เอาอะไร turn น้องไว้เนาะ เอาอะไรแบบคลุมน้องทับน้องไว้ให้น้องแบบแยกชั้นดีๆทิ้งไว้ประมาณอีก 8 ชั่วโมง จากนั้นเราก็มาดูนะฮะ โอ้โห เนื้อเนียนเลยนะเพื่อนๆ เหมือนครีมชีสเลย เหมือนกรีกโยเกิร์ต อันนี้จะเป็นเวย์นะฮะ น้ำที่แยกชั้นออกไปจากโยเกิร์ตเนาะ นี่สามารถเอาไปทำอะไรก็ได้ นี่เนียนมากเลยเพื่อนๆ เอาไปทำชีสเค้กก็ได้ มีความเปรี้ยวนะฮะ ไม่หวาน เพราะว่าน้องเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติ เอกาจะกินกับอะโวคาโด เพื่อนๆจะใส่น้ำผึ้งเพื่อเพิ่มความหวานก็ได้นะฮะ หรือผลไม้รสเปรี้ยวต่างๆ เช่นเบอร์รี่ต่างๆเนาะ ลองไปทำกันดูนะเพื่อนๆ กินได้ประหยัดด้วย หมดงบ 10 บาทเอง วันนี้ไปแล้วฮะ บาย